I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. I haven't gotten used to your scent. I'm certain you have had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. The way your laughter seemed to go for miles and miles. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty.
どういうもソースだよ。
วันนี้ก็กลับมาถึงแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปหาซื้อของถูก จริงๆก็ไปหาแหละ แต่ว่าไปแค่ร้านเดียวนะคะ วันนี้ตั้งใจจะไปซื้อพวก เครื่องปรุงนะคะ ที่มัน เริ่มหมดนะคะ ก็ที่จะแพงก็เพราะว่า รอบนี้จะซื้อเป็นขวดใหญ่จะมาแบ่งใส่ขวดเล็กนะคะ เพราะว่าเวลาใช้ขวดใหญ่อะที่ปกติแล้วอะรู้สึกว่าลูกจะใช้เทเยอะนะคะ ก็เลยจะแบ่งเป็นขวดเล็กเป็นรูเล็กๆนะคะ ก็ได้เป็น พวกที่ต้องมีติดบ้านแล้วก็ใช้หลายเดือนนะคะ นี่ซื้อกะทิมาด้วย นี่เป็นพวกราคาปกตินะคะ นี่ ชีสก็หมดนะคะ ต้องซื้อ มันเป็นของที่ต้องมีติดบ้านนะคะ แต่ว่ามันมีอายุที่ใช้ได้ หลายเดือนนะคะ ก็ เลยซื้อเยอะหน่อยค่ะวันนี้ ก็อันนี้ไข่ไม่ต้องไปซื้อวันพุธนะคะ เพราะว่าจะได้ เพราะถ้าไปซื้อวันพุธเดี๋ยวก็ต้องซื้ออื่นอีก ก็เลยซื้อมาทีเดียวนะคะ แค่ 99 เยนนะคะ 3 แพ็คลูกใหญ่ด้วย ไก่ก็โลละ39 เยนประมาณ110 บาทก็ถูกนะคะไก่นี่ใช้บ่อยมากหมดเร็ว แล้วก็อันนี้58 เยนไปร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารที่ไปร้านผักที่ขายของไทยมาด้วย อยากได้ตะไคร้นะคะจะเอามาปักชำให้รากออกนะคะเดี๋ยวจะได้ไปปลูกนะคะ ก็เนี่ย
どこ？
ผลไม้อะโวคาโดวันนี้ก็ไม่ได้ของถูกนะคะเนี่ย
こうやって見えないときは
ส่วนใหญ่ของหมดนะคะของถูกก็จะได้มาแค่นี้นะคะ ไม่ได้เยอะค่ะวันนี้ ได้ผักสลัดผักสลัดนี่เดี๋ยวแช่น้ำที่มันเหี่ยวนะคะเดี๋ยวแช่น้ำมันก็จะฟูขึ้นมานะคะ อันนี้ปกติก็ ประมาณ200กว่าเยนเหลือครึ่งราคานะคะ106 เยนก็ประมาณ30 บาทแล้วก็ นี่ก็ถูกนะคะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงถูกซึ่งมันก็ยังไม่ออก งอกออกมาเลยนะคะ
これならいけんじゃない？
เนี่ย มันสับมันก็อะไรโพเตโต้ มันอะหัวมันนะคะ แค่200 เยนเองนะคะราคาเต็ม400 เยน110 บาทเหลือ200 เยน60 บาท ลูกชอบทานก็ซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอา มารอให้มันงอกสักลูกหนึ่งจะไปปลูกนะคะ หัวไชเท้า30 เยน9 บาท ก็ มะนาวนะคะไม่ได้ไปร้านประจำร้านผักไทยนะคะปกติจะซื้อมันก็ราคาประมาณนี้ 5-6 ลูก140 เยนแต่นี่แพงกันแค่10 เยนนะคะ ก็ประมาณ 40-50 บาท 5 ลูกนะคะ
入る。
ก็มะเขือเทศร้านนี้ถูก67 เยนแต่ว่า
あゆ。
โดนอะไรทับไม่รู้เมื่อกี้นี้ช้ำเลยต้องรีบทาน ก็บานาน่า สีไม่สวยแต่ว่ายังไม่เป็นอะไรนะคะน่าจะ
뭐야?
ยังดิบอยู่แต่ว่า เหมือนโดนความเย็นแล้วเปลือกมันดำเดี๋ยววางทิ้งไว้ก็สุกนะคะ ได้มา2 ร้าน นี่ได้มาแค่50 เยนเองค่ะถูกมาก15 บาท อันนี้ร้านนี้63 เยนนะคะยังช้ำบ้างนิดหน่อย แต่เอาไว้ปั่นได้ ก็ได้วิปปิ้งครีมมาเดี๋ยวจะทำเค้กซะหน่อย98 เยนนะคะช็อกโกแลตวิปปิ้งครีม ราคาถูกปกติไม่ค่อยเจอนะคะ ก็ได้โยเกิร์ตนะคะ ครึ่งราคาประมาณ60เยน ก็ขนมมาให้ป้าปักกับอายุมินะคะ ของถูกได้แค่นี้ค่ะนี่อันหนึ่ง ก็ได้แค่นี้นะคะ ประมาณนี้วันนี้ก็หมดไปประมาณ 7,000 กว่าเยนนะคะทั้งหมดนี่ถ้าได้ของครึ่งราคาก็ แต่ของพวกนี้มันไม่ค่อยมีครึ่งราคานะคะ ผลไม้อาจจะมีแต่ว่ามันไม่เจอของพวกนี้เป็นของที่ไม่ใช่ครึ่งราคาแล้วแต่มันต้องมีติดบ้านนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าว่าจะออกไปหาอะโวคาโดผลไม้ถูกๆอีกร้าน ที่ร้านประจำนะคะ พอดีวันนี้ไปช้านะคะ ก็เลยไม่ได้ค่ะแต่ว่าตั้งใจจะไปซื้อเครื่องปรุงอยู่แล้วนะคะวันนี้พวกชีสอะไรมันหมดค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดู ผลไม้อะไรถูกๆสักนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าอาทิตย์นี้ มีงบเหลือจากอาทิตย์ที่แล้วด้วยนะคะก็ยังพอซื้อได้อยู่นะคะ มันจะมีรู3รูเนี่ย เหมือนร้านเลย เนี่ย อาโวคาโด อัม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  สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ออกไปรับโอเบนโตะมานะคะ วันนี้เป็นวันรับโอเบนโตะของเด็กฟรีนะคะ ก็วันนี้ได้มา2ที่ ที่แรกก็จะเป็นนี่ ทงคัตสึ คาเรนะคะ ไป2ที่ได้ฟรีของเด็ก2ที่ ก็เดี๋ยวจะเป็นของมาม่ากับป้าปะคนละกล่องนะคะ นี่ อีกที่หนึ่งวันนี้ ไอ้เป็นโอโมจิ ซากุระโอโมจิเหรอ ไม่ใช่ คืออะไรลูก โอนาโนโกโนโมจิ โอนาโนโกโนฮิเป็นวันเด็กผู้หญิงนะคะ ได้โมจิ นี่ อันนี้อีกที่หนึ่งเขาให้เป็น ปลาแซลมอนนะคะ กับสลัดอะ ก็ วันนี้ได้ฟรีมาทั้งหมด4กล่องนะคะ ก็จะเป็นของมื้อเที่ยงของเรานะคะ ก็เดี๋ยว เราจะกินโอเบนโตะกัน แล้วก็เมื่อกี้ก็แวะไปซื้อ กับข้าวนะคะ จ่ายตลาด มันเป็นช่วงเที่ยงพอดีนะคะ ก็เป็นที่เขาลดราคาครึ่งราคานะคะ ก็ได้มาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ วันนี้จะได้เป็น พวกเนื้อสัตว์กับขนมปังนะคะ เมื่อวานนี้ไปซื้อพวกเครื่องปรุงกับพวกผักมานะคะ เมื่อวานก็โดนไปประมาณเยอะเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าไม่ได้ของถูกนะคะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไปนะคะ พอดีเป็นช่วงต้นเดือน ก็เหลืองบเยอะ นี่ได้นมมานะคะ1กล่อง ก็200กว่าเยน 60 บาท ก็เหลือ100กว่าเยน 30กว่าบาทนะคะ แล้วก็ ได้นี่มานะคะ เนื้อปลาฉลามนะคะ เคยซื้อไปคราวที่แล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่เคยเจอแต่น่าจะเคยเจอแล้วไม่รู้จัก คราวที่แล้วซื้อมาแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็ลองทำกินแล้วรู้สึกว่าเนื้อมันเหมือนเนื้อไก่นะคะ มันนุ่มทำแบบย่างซอสไปนะคะ วันนี้เจอ3แพ็คครึ่งราคานะคะ ก็เลยกะว่าจะเอามาทำเป็นชุบแป้งทอดนะคะ นี่ ชิ้นก็ใหญ่อยู่นะคะ อันนี้แพ็ค2ชิ้น115เยนประมาณ30กว่าบาท ก็อันนี้ก็2ชิ้น109เยน30บาทนะคะ อันนี้3ชิ้นนะคะ170เยน ก็ประมาณ50บาท เนี่ยซื้อมา3แพ็คนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นอาหารของ มื้ออาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่า มันจะได้เป็นเมนูดัดแปลง จะได้ไม่จำเจ ก็อันนี้ไม่ใช่ครึ่งราคา แต่ว่าเป็นไข่แดงที่เขาแกะแล้วก็ต้มไว้นะคะ เชอรี่ เป็นคนที่ โลหิตจางนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เลยอยากจะทานอะไรที่มีธาตุเหล็กนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำ ดัดแปลงทำอาหารนะคะ แล้วก็ได้ปลาหมึกมาค่ะ จริงๆปลาหมึกก็มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่า เจอแล้วมันถูกเสียดายก็เอามาแช่ฟรีซได้ แต่ว่าน่าจะเอามาทำกับข้าว อาทิตย์นี้ได้2ตัว153เยนนะคะ ประมาณ45บาท ซื้อมาแพ็คได้มีหลายแพ็คแต่ว่าเอามาแค่แพ็คเดียวนะคะ ก็อันนี้ถูกค่ะ กุ้งตัวใหญ่น่าจะเป็นกุ้งกุลาดำ กุ้งอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้จักชื่อ ตัดหัวแล้วนะคะ ถูกค่ะ ก็เหลือ194เยนประมาณ60บาท ก็มีประมาณ 6-7 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะมาทาง AB Fry นะคะ ก็ได้นี่ปลา ตัวน้อยนะคะ ปลาข้าวสารเนาะ แต่เป็นแบบนิ่มเนาะที่เขาลวกมา ครึ่งราคานะคะ กล่องละแพ็คละ75เยนนะคะ 73เยน ก็ประมาณ20บาท เอาให้อายุมิจังทานนะคะ แล้วก็ทำอื่นได้ ได้ขนมปัง เดี๋ยวก่อน ได้อันนี้มันหน้าตาเหมือนถั่วลิสงที่เขาเรียกอะไรบ้านเราอะ แต่มันจะมีปลาใส่ด้วยนะคะ น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้ไม่มีปลา แพ็คเมื่อกี้มีปลา เอามีปลาด้วยค่ะ จะลองมาลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม ไม่เคยทานนะคะ ก็ครึ่งราคาจาก300เยนก็เหลือ100ประมาณ150ก็ประมาณ45บาท เอามาลองทานดูนะคะ แล้วก็ขนมปังมาให้ป้าปะ เอาไปทำงานนะคะ ห่อหนึ่งเหลือประมาณแค่40กว่าเยนก็ประมาณ12บาท นี่ขนมให้ป้าปะ นี่อันนี้ แล้วก็ ให้ลูกกินบ้าง แล้วก็แตงกวามาอีก3ลูก98เยนประมาณ30บาทนะคะ ในรอบนี้ไม่เจอโยเกิร์ต กับอะโวคาโดนะคะได้โยเกิร์ตมากระป๋องเดียวจะเอาไว้ให้ยูมิทานนะคะทานแทนขนมนะคะไม่งั้นเขากินแต่ขนม รสสตรอเบอรี่ แอปเปิลก็ไม่ได้ถูกมากเนาะแต่ช่วงนี้แอปเปิลมันประมาณเกือบ200เยน ก็ได้มาลูกเดียว88เยนนะคะไม่ถึง30บาท ก็ได้มาแค่นี้นะคะของถูกกว่านี้อันนี้ไม่ได้ถูกราคาปกติอันละ12เยนก็ประมาณ 3-4 บาทเนาะเป็นเหมือนปลาหมึก เหมือนปลาหมึก มี3รสแบบบ้านเราอะปลาหมึกแห้งเหรอ ก็ได้มาแค่นี้นะคะ ก็ถ้าไม่ขี้เกียจตอนเย็นว่าจะแวะไปหาของถูกที่ร้านอื่นอีกนะคะ อาทิตย์นี้เกินงบแต่ว่าไม่ได้ซื้อมา1อาทิตย์แล้วนะคะเพราะว่าเป็นช่วงต้นเดือนของบ้านเชอรี่ ไม่ได้ไปจ่ายกับข้าวก็เลยมีงบเยอะหน่อยก็เลยซื้อมาแล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็น เชอรี่ไม่ได้คิดเมนูทำกับข้าวนะแต่ว่าก็เขียนรายการที่ว่าจะไปซื้อ ของที่หมดเป็นพวกผักผลไม้นะคะเขียนไว้แต่ว่าพวกเนื้อสัตว์อะจริงๆแล้วมีอยู่เต็มตู้เย็นก็อยู่นะคะที่จะไม่มีก็จะเป็นพวกปลาพวกกุ้งอะไรพวกนี้ถ้าเจอก็จะเอามาดัดแปลงทำเป็นเมนูใหม่ๆนะคะเพื่อไม่ให้เบื่อนะคะก็ ไม่ได้คิดเมนูนะคะเดี๋ยวค่อยมาคิดตอนก่อนจะทำ1วันนะคะวันนี้ก็หมดไปประมาณเกือบ 2,000 เยนนะคะประมาณเกือบ600 บาทนะคะก็ได้มาประมาณแค่นี้นะคะไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าก็พอจะเอามาดัดแปลงเป็นเมนู ในอาทิตย์นี้ได้นะคะก็เดี๋ยวไป เก็บของแล้วก็ทานโอเบนโตะมื้อเที่ยงกันค่ะ เอาไปอุ่นก่อนลูกไป ไปอุ่นก่อน มาอยาก
They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more.